โหลสวัสดีครับวันนี้ก็ตัวเกมผม ตัวที่2ครับผม 2% นะครับ let's go เลยนะครับโทนเขียว
เจสเพลงดียังวะพี่แค่บีทก็รู้แล้วว่าจะอีกครึ่งอีก30วิจะร้อง
เอาอะไรเอารู100M เหรอ
เอาหลีแล้วเอ็มไม่ได้
เพื่อ ไม่ใช่ของกูพี่
อ้าว
ให้แซนดี้เรียกกูว่าผัวขา10 รอบอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รอแล้วพี่ ไปรอ
เชี่ยเพลงดีจังวะพี่พี่อ้นแกร้องดีจังวะ
แล้วเอ็มเลือกตีกูให้ได้ก่อน
โคตรดีอ่ะ
ดูแต่เกมเหรอ
แต่ละคน
ร้องโคตรดีเลยพี่บ๊อบพี่ I never when to go
เปิดดูนี่นะคูเปอร์คูเปอร์ดูนี่นะคู
I when to go when to go
โอ้
เอา
เอาไปทำแค่ได้บ้างวะ
ไม่ไงไงไงตายงั้นน่ะ
when to go
ชัดเจนชัดเจน
พี่บ๊อบ
นะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ อุ้ย ว่าผมไปแลกตังค์นี่ไปไหนวะ ไม่เห็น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 ที่แรกอะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยตีโมโดนไถคาคลิปรีวิวตัวเกมกูเลย
มึงจะไปตีเขาอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
ไม่ได้คนเหี้ยเลยมึงจะไปตี
แล้วเขาก็ไม่คุยกับ
เออเมื่อคืนเนี้ย ได้ยินว่าอะไรวะพี่เมื่อคืนเนี้ย
ตอนมึงนอนอยู่ดูพี่
เห็นปะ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 
ชัดเจนชัดเจนเนี่ยเดี๋ยวลงคลิปพอดีเลยเนี่ย
เออท้อไอ้เหี้ยเจออย่างงี้ท้อ
แก๊งไหนอ๋อฮาเดส
คนเหี้ยแล้วก็ปั่นหนีไปเลยอะ
กูเก็บจานก่อน
ไอ้เหี้ยการถ่ายคาจอกูเลย
นี่ไงว่าแล้วหูดับ ไม่